พามาดูนายกใหม่ป้ายแดงผู้ซึ่งไม่เคยเล่นการเมืองมาก่อน ตอบโต้นักการเมืองที่เชี่ยวกรากอย่างคุณจุรินทร์อ่าฮะยกนี้ใครจะชนะมาดูกันนะคะทุกคน คือวันนี้สื่อเนี่ยเขาก็ได้ถามภาพรวมเนาะการประชุมพิจารณางบปีหกเจ็ดในวันแรกว่าเป็นยังไงนะคะ นายกเศรษฐาก็บอกว่า ก็ดีมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลได้มีการพูดจาอธิบายกันในภาษาที่ตนคิดว่าดูเป็นการสร้างสรรค์พอสมควรอาจมีบ้างเล็กๆน้อยๆอ่า ไอ้เล็กๆน้อยๆก็คงที่ไม่ไม่สมควรนั่นแหละนะคะ สื่อก็เลยถามว่าแตกต่างจากการอภิปรายในสมัยก่อนยังไง คุณเศรษฐาก็บอกเลยตรงๆชัดเจนว่าสมัยก่อนไม่เคยฟังไม่ทราบพูดไม่ได้อ่าจะเห็นว่า ใหม่จริงอะไรจริงใหม่แค่ไหนถามใจเธอดูก็คือไม่ได้สนใจจากอภิปรายงบที่ผ่านมานะว่าเขาอภิปรายอะไรยังไงกันทีนี้ก็เลยไปถามกับกรณีที่ คุณจุรินทร์ ตั้งฉายาให้งบปีหกเจ็ดเนี่ยนะคะว่าเป็นเป็ดง่อยอ่ารู้สึกยังไง คุณเศรษฐาบอกเลยว่าดูเป็นสองมิติค่ะทุกคนมิติแรกก็วาทกรรมอะเนาะ กับเรื่องของเจตนารมณ์ซึ่งนายกเศรษฐาเชื่อว่า เจตนารมณ์ของผู้อภิปรายเนี่ยอยากให้เราไปปรับปรุงแก้ไขในวาระสองและวาระสามซึ่งเป็นโอกาสที่เราจะเอาข้อเสนอแนะข้อติชมไปปรับปรุงในวาระสองและวาระสามได้อ่ามองโลกสวยแล้วหนึ่งเดินแบบว่าวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ มันก็แล้วแต่เราจะมองแหละเนอะก็คือเรามองให้มันดีอ่ะแล้วมันก็ดีเองแหละถูกไหมคะทุกคนก็จะไปมองแง่ร้ายทำไมอ่า ส่วนเรื่องเป็ดง่อย ก็ไม่แน่ใจว่ากลอนพาไปหรือเปล่า แต่ผมมั่นใจว่าถ้าท่านพูดถึงกระทรวงพาณิชย์ที่ท่านเคยดูแลอยู่ ผมมั่นใจว่าคุณภูมิธรรมเนี่ย รองนายกเนี่ยนะคะในระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ย ทำได้มากกว่าท่านทำมาสี่ปีอุ้ย โดนละหนึ่ง เพราะเรื่องของสนธิสัญญาการค้าระหว่างประเทศเขตการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ ซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่ ผมว่าเป็นที่ประจักษ์ว่าที่ผ่านมา ที่ผ่านมา แล้วก็ชี้หน้าไปแล้วหนึ่งคือเขาไม่ได้ชี้เขาใช้ชี้ผ่านคำพูดที่ผ่านมา ง่อยหรือไม่ง่อย นี่นักการเมืองใหม่ป้ายแดงแบบถอดด้ามอภิปรายงบไม่เคยดูนะคะแต่ดูลีลาการตอบอืม ง่อยไม่ง่อยอ่าถามใจเธอดูเว้ย และที่เราทำตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างผมมั่นใจในตัวรัฐมนตรีของเรา และเรื่องบางเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วนโยบายเนี่ยใช้น้อยมากนะเป็นเรื่องของการใส่ใจ อีกหนึ่งดอกค่ะทุกคน อย่างเรื่อง เอฟ ที เอ เนี่ย รัฐบาลมีความตั้งใจจริง รัฐมนตรีทุกท่านมีความปรารถนาดีอ่ายังไม่จบกับการ ผลิตวาทกรรมก็แล้วกันนะ ของคุณจุรินทร์ นอกจากงบเป็ดง่อยแล้วก็มีนักกู้ถุงเท้าสีชมพู เออ ถามว่านายกกลัวไหมคะ ถ้าเป็นนายกลุงตู่ อืม ควันออกหูแล้ว น่าแต่เป็นคุณเศรษฐาจ้ะ ลีลาก็คือ ก็ใส่มาให้ท่านดูในวันนี้ด้วย พูดไม่พอดึงขากางเกงให้เห็นถุงเท้าสีชมพูด้วยจ้า แล้วก็หัวเราะบอกว่าเป็นสีสันไม่ได้มีอะไร ซึ่งทุกคนก็กู้หมด สำคัญว่ากู้แล้วเนี่ยมาทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติ และทำอะไรมากกว่า ซึ่งมั่นใจในรัฐบาลนี้ นี่เป็นไงล่ะคะ ลีลาของนายกป้ายแดง ไม่เคยดูอภิปรายงบมาก่อนจ้ะ แต่สวนใส่คุณจุรินทร์ไปเลย อ๋อ นักกู้ถุงเท้าสีชมพูเหรอ อันเนี้ย วันนี้ใส่มาให้ดูด้วย เออ แล้วก็กู้ อ๋อ ทุกคนก็กู้หมดอะ ถูกค่ะ จะมีสักกี่รัฐบาลเอางี้ จะมีสักกี่นายกก่อน ที่ไม่กู้นะ เออ ก็กู้หมดจริง และ สำคัญว่ากู้แล้วอะ ทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรารอพิสูจน์แล้วก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ แต่ที่แน่ๆ ลุงตู่ อันนี้ประจักษ์ชัดแล้วว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ เพราะคุณเศรษฐาก็ดึงขากางเกงโชว์ถุงเท้าสีชมพูนี่ให้สื่อถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่งนะ สื่อก็เลยถามอ่ะ จะใส่สีไหนก็ทำงานได้ใช่ไหม นายกก็บอกเลย สีไหนก็ทำได้ ไม่เกี่ยวอะไรกับการทำงาน เออจริง คือใส่ถุงเท้าสีไหนแล้วทำไมก่อน เออ นะ ยกนี้เป็นไงคะทุกคน อ่ะลองให้คะแนนกันมาค่ะ